ภัยธรรมชาติ เป็นสิ่งที่เกิดได้ขึ้นทุกที่ทุกเวลา บางครั้งมาโดยไม่ตั้งตัว เพราะมีเหตุให้เกิด สิ่งที่ทำได้คือการรับมือ ความเตรียมพร้อม อย่าประมาท ยิ่งผู้ที่ถูกเลือกเป็นตัวแทนคนหมู่มาก สมมุติขึ้นมา คุณต้องทำหน้าที่ให้ดีและช่วยเหลือ ไม่ว่าตำแหน่งไหนระดับใด คุณกินเงินของชาวบ้าน แต่ให้ชาวบ้านช่วยกันเอง อันนี้แย่ บางท่านก็ได้แต่ฝอย น้ำลายฟุ้งไปไม่เกิดประโยชน์ คนที่ทำคุณประโยชน์กลับเป็นจิตอาสาและชาวบ้าน ผมก็ขออนุโมทนากับท่าน มีปิติทุกครั้งที่ได้เห็น บางครั้งเราช่วยกันเอง บริจาคช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้ อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นกุศล เป็นทั้งทานแรงกายและใจ เป็นทั้งทานทรัพย์ ซึ่งถือเป็นเรื่องดี การจมดิ่งในน้ำลึกลำบากนะ ทรมานและหนาวเหน็บ เย็นเข้าไปถึงกระดูก แม้แต่กายที่เริ่มเปื่อยเน่าหรือติดเชื้อเพราะธาตุไม่สมดุล บางท่านอาจไม่เคยสัมผัส แต่ผมเคยมาก่อน ณ หลายกาลและเวลา ดังนั้นการได้ยื่นมือช่วยเหลือผู้ที่ลำบาก นับเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ แม้ท่านไปที่ใด ก็จะมีคนช่วยเหลือท่าน อย่างไม่ต้องสงสัย อันนี้เป็นวิบากที่ดีที่ได้รับ สำหรับพวกปทปรมะ เอาดีไม่ได้ รับทานจากผู้อื่นโดยมีหน้าที่แล้วไม่ทำ เมื่อความลำบากเข้ามาหาคุณ ก็จะได้วิบากเช่นกัน อย่าลืมนะ สิ่งใดเป็นการกระทำ คือกรรม ย่อมมีวิบากเป็นผล มีสติและสัมปชัญญะเสมอ อย่าประมาทในความตาย